วันนี้ผมจะมารีวิว ปลั๊กสองระบบที่ผมทำขึ้นมานะครับ ข้างบนเป็นปลั๊กปกติคือเปิดเบรกเกอร์ปุ๊บไฟมาเลยครับสองร้อยยี่สิบโวลต์ ส่วนข้างล่างต้อง ใช้รีโมทปิดเปิดนะครับ เปิดปุ๊บไฟโซจะติด สถานะไฟเข้านะ ปลั๊กนี้ใช้งานได้เลยครับข้างบน ข้างล่างต้องใช้รีโมทเปิดปิดก่อนนะครับ เดี๋ยวพลิกข้างล่างให้นะ ก็ ประมาณนี้นะครับ มั่วๆสายสีเขียวที่ผมแค่รัดไว้เพราะฝามันเปิดได้ครับ รัดกันมันเปิด ส่วนรอบๆนี้ เปิดไม่ได้นะ เพราะผมใส่น้ำยา ประสานไปแล้ว น้ำยาเชื่อมอะคริลิก แต่ฝาผมไม่ได้ติดนะครับเพราะผมไว้เปิด ปลั๊กข้างล่างจะทำงานได้ก็ต้อง สั่งรีโมทปิดเปิด แต่จะสั่งได้ก็ต้องมี ตัวรับสัญญาณรีโมทจะอยู่ตรงนี้ครับผมแปะไว้ ตรงกลางเห็นรีเลย์ไหมครับตัวสีฟ้าๆ นี่เป็นตัวรับสัญญาณรีโมท ตัวรับสัญญาณรีโมทจะ กินไฟสิบสองโวลต์ผมฝากแจ็คไว้ตรงนี้นะครับ ไว้เสียบอะแดปเตอร์สิบสองโวลต์ ครับเดี๋ยวผมจะลอง ใช้งานให้ดูนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องเสียบปลั๊กก่อนนี่นะปลั๊กสาย เอ ซี ผมทำไว้เข้าตรงเบรกเกอร์นะ สายนี้ นี่เสียบปลั๊กนี่นะครับ อ่าเมื่อเสียบปลั๊กเสร็จ จะเปิดให้ดูนะ เปิดปุ๊บนี่ คือไฟเข้าละไฟติด ปิด เปิดเปิดปุ๊บปลั๊กข้างบนทำงานได้เลยผมจะเปิดหลอดนี้ให้ดู อันนี้เป็นหลอด แอล อี ดี สองร้อยยี่สิบโวลต์ ปลั๊กมันก่อนนี่ปลั๊กมัน เสียบเข้าไป เปิด ปุ๊บนี่ไฟโซ่ติดหลอดก็ติด ปลั๊กนี้มีไฟจ่ายตลอดเมื่อเปิดเบรกเกอร์นะ ปิดเบรกเกอร์หลอดดับ เปิดเบรกเกอร์ หลอดติดไฟติด แต่ตอนนี้ข้างล่าง สั่งรีโมทก็ยังไม่ได้นะ เดี๋ยวเอาหลอดมาก่อน นี่หลอดนี้ผมจะต่อปลั๊กข้างล่าง นี่นี่หัวปลั๊กมันที่ผมทำไว้ กดรีโมทเลย ก็ยังไม่ติดนะ เพราะมันต้องมีไฟสิบสองโวลต์มาเลี้ยงตัวบอร์ดก่อนนะตัวนี้ครับ มันจะใช้ จะใช้อะแดปเตอร์สิบสองโวลต์ จึงเป็นอะแดปเตอร์สิบสองโวลต์ไม่รู้เห็นหรือเปล่า โฟกัสไม่ได้นะกล้องไม่ค่อยดี เสียบเข้าไป นี่อะแดปเตอร์สิบสองโวลต์นะ นี่ เสียบเข้าไป หลอด เมื่อกี้กดรีโมทยังไม่ติดนะครับตอนนี้กด ปุ๊บติด กดปิดนี่ได้ เอาใหม่นะกดเปิด นี่ติด กดปิด ดับ ข้างบนก็ติดตลอดนะครับปลั๊กตัวนี้ ถอดออกดับ ข้างล่างเป็นรีโมท เปิด ปิด โอเคครับฝากไว้แค่นี้ก่อนนะ